ครั้งแรกไหมคะกับตรุษจีนเดอะมอลล์
ครับผม จริง ๆ แล้วเป็นครั้งแรกของผมเลยที่มา The Mall Bangkae ด้วย แล้วก็เป็นอีเวนต์เปิดที่ใหญ่ขนาดนี้ก็ดีใจครับผมได้เจอแฟนๆทุกคนก็เห็นว่าคนมารอกันตั้งแต่เช้าเลยตั้งแต่เช้ามืดอะไรเงี้ยรู้สึก happy มากๆที่ได้มาเจอทุกคนวันนี้แล้วก็ขอบคุณทาง The Mall Lifestore Bangkae มากๆครับผม
ปกติช่วงตรุษจีน ถ้าเราไม่ได้แบบเอ้ยมีงานมีอีเวนต์เราทำอะไร
ส่วนใหญ่แล้วตรุษจีนเนี่ยผมจะกลับไปกับที่บ้านครับผมคือกลับไปหาคุณแม่คุณยายใช่แต่วันนี้ก็คือคุณแม่คุณยายก็เลยมาเองเลยวันนี้มานั่งดูเราร้องเพลงวันนี้ก็ happy ครับเขินนิดนึงเขินนิดนึง
จัดเต็ม
จัดเต็มอยู่แล้ว
costume วันนี้เป็นไงบ้างคะ
costume วันนี้ก็คือให้ feel เหมือนแบบเหมือนเป็นจอมยุทธ feel คุณธีร์อะไรเงี้ยเห็นแบบแฟนๆทุกคนเขาอยากเห็นใช่ก็เลยจัดให้สักหน่อย
โดยปกติปอนเข้ากับลุคแบบ
ครับ อุ้ยจริงอุ้ย
เหมือนตอนแฟนคอนก็
อ๋
เออ
อ
เออ ดูเธอชอบลุคแบบนี้นะ
จริงๆก็ก็ happy แหละครับผมเพราะว่าตอน fan con อะไรเงี้ยเราก็ตั้งใจไว้อยู่แล้วว่าเราอยากจะโชว์แนวแบบแนวนี้เพราะเราชอบไงใช่แล้วก็พอมาวันนี้ก็เหมือน feel แบบให้ความแบบ flashback หน่อยๆใช่ก็สำหรับใครที่คิดถึงโชว์ฮ่องเต้ของผมก็สามารถกลับไปดูได้นะครับ <laughs> ครับ
ปอนถ้าถ้าพูดถึงตรุษจีนสามสิ่งที่จะนึกถึงช่วงตรุษจีน
ครับผมนึกถึงเงินก่อนเลยครับอย่างแรก
เออนึกถึงเงิน
นึกถึงเงินนึกถึงอาหารอร่อยอร่อยนึกถึงอาหารจีนแล้วกันแล้วก็นึกถึงครอบครัวครับผมเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วอะไรเงี้ยคืออ่าครอบครัวผมเป็นครอบครัวคนจีนไงเราจะเหมือนกับรวมตัวกันสมมุติถ้าเรายุ่งกันเนี้ยเราก็จะกลับมาเจอกันปีละครั้งในวันตรุษจีนเนี่ยแหละใช่ครับใช่ครับเป็นเหมือนแบบวันรวมญาติอะไรอย่างเงี้ยก็นึกถึงครอบครัวซะส่วนใหญ่ครับ
พูดถึงเงินแสดงว่าต้องนึกถึงอั่งเปา
นึกถึงอั่งเปา
ปกติเราต้องรอรับหรือว่าเราต้องเป็นคนให้แล้วคะ
โอ้ถ้าสมัยเด็กๆอ่ะรอรับแต่สมัยนี้คือเป็นคนให้แล้วใช่ครับผม
ซองหนักไหมคะ
ก็จริงๆอ่าเพิ่งผ่านวันเกิดคุณยายมาด้วยเมื่อวานนี้ก็ถือว่าให้อั่งเปาแล้วก็ให้เป็นของขวัญวันเกิดคุณยายไปด้วยเลยใช่ครับเด็กๆก็คือคุณยายให้นะแต่เราโตมาเราให้เอง
เออ
ครับ
เราเราเปย์หนักไหม
อะไรนะครับ
โดยปกติ
เราเราเปย์เราเปย์หนักไหมซองหนักไหม
หมายถึงเราเปย์
เพราะมันเป็นรวมยอดไงคะตอนวันเกิด
หมายถึงเราเปย์คุณยายหนักไหมใช่ไหมโอ้โหหนักเลยแหละครับ
เออ
อืมใช่บอกเลยว่าคุณยาย happy มากๆครับ
เป็นซองเล็กหรือเป็นซอง เอ สี่
เป็นแบบยิ่งกว่าซองอีกครับ
เอ้
โอ้
ย ไม่ธรรมดา
ย
ครับผมใช่ครับ
ระดับเราอะเนาะ
ครับผมใช่
เพราะว่าเพราะว่าช่วงนี้ก็คือความฮอตคุณมาแรงไง
โอ้ยไม่เกี่ยวหรอกเราแค่รู้สึกว่าคุณยายให้เรามาตลอดไงเราก็อยากตอบแทนเฉยๆเป็นวันเกิดเขาแล้วอะไรเงี้ยคือแบบก็ให้เพราะว่าเขากลับมาเขาย้ายมาอยู่กรุงเทพเลยถาวรด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ อืม
คุณยายก็ตามไปให้กำลังใจ
ใช่ครับม้านี่วันนี้ก็มา
เออวันนี้ก็มาน่าจะ
น่าจะนั่งอยู่ข้างหลังตรงนั้น
ไปแล้วเออคุณยายไปให้กำลังใจตลอด
ใช่ครับใช่ ใช่ครับใช่คุณยายอยากมาปกติคุณยายอยู่ต่างจังหวัดไม่ค่อยได้มาอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบพอเขามาอยู่กรุงเทพเขาก็เลยอยากจะมาดูงานหลานทุกงานแหละ
อืม อืม
ใช่แล้วก็มาก็มาอะไรอย่างงี้
เออแล้วพอเขาเห็นได้เห็นแบบเฮ้ยแฟนๆให้การแบบต้อนรับเราอย่างนี้
อุ้ยคุณยาย happy มากเลยครับผมคุณยายคือแบบ เขาผมเคยถามเขานะว่าเขาเป็นรู้สึกยังไงเขาบอกว่าเขาเขามีความสุขแหละเขาได้เห็นแบบเราเติบโตขึ้นอะไรอย่างงี้แต่เมื่อก่อนเป็นคนขี้อายไง เขาเมื่อก่อนเราเป็นคนขี้อายคุณยายเห็นคุณยายก็เลยแบบแอบตกใจนิดนึงที่แบบคนมาเยอะแบบทำยังไงทำไมถึงแบบ ดูไม่ค่อยตื่นเต้นเลยแต่จริงๆแล้วคือแบบสั่นอยู่นะฮะ
อ่าอ่า พอเวลาที่คุณยายเห็นแบบอาจจะเมื่อก่อนที่ปอนบอกว่าปอนเป็นคนขี้อายพอตอนนี้คุณยายเห็นว่าอุ้ยปอนทำหลายอย่างมาก
ครับผม ครับผม
อืม
คุณยายคอย cheer up แล้วก็ให้กำลังใจตลอดนั่นแหละเพราะว่าเราก็จะบอกคุณยายทุกงานนะว่าเออวันนี้ไปแบบ ตื่นเต้นอ่ะสมมุติจะมีคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยคุณยายจะมาดูอะไรเราก็จะบอกคุณยายก่อนว่าเฮ้ยตื่นเต้นอ่ะอาม่าทำไงดีอะไรอาม่าก็บอกว่าโอ๊ยทำได้อยู่แล้วเนี่ยผ่านประสบการณ์มาเราก็ต้องทำได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็ก็เป็นกำลังใจที่ดีครับใช่
ทุกวันนี้ไม่เขินแล้ว
โอ๊ยเขินครับ มาวันนี้ผมยังตื่นเต้นอยู่เลยตอนผมอยู่หลังเวทีอ่ะ
แต่พี่ปอนหูไม่แดงนะ
ไม่ได้
ผมไม่แน่ครับเหงื่อเต็มเลยตอนนี้ปกติผมเป็นคนเหงื่อออกยากนะ
ก็โดยปกติคุณจะเป็นคนแบบ ทุกคนจะจับสังเกตได้
เออตื่นเต้นหรือแบบเขินหรืออะไรเงี้ยต้องแดง
ครับผมผมเป็นคนขี้อายครับเป็นคนขี้เขินก็หูจะแดงค่อนข้างง่ายเวลาโดนแฟนคลับแซวก็เป็นปกติแหละเราก็หูแดง
เออเพราะระบบเขินของเราไม่มาหรือเปล่า
ครับผม ก็อุ้ยผมว่าเมื่อกี้ตอนอยู่บนเวทีผมก็หูแดงนะไฟส่องหูแดงเลย
เออ อ๋อนึกว่าแบบว่าระบบเขินของเราแบบเออไม่มาอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็มีบ้างอยู่กับสถานการณ์ ใช่
เอ่ยชื่อแล้วจะเขินไหม
อะไรนะครับ
ถ้าเอ่ยชื่อ
เอ่ยชื่อครับก็ก็อย่าเอ่ยดีกว่าเขิน <laughs> รู้นะรู้นะรู้เออ
เออ เออ
จริงๆแล้วบางทีมันทำให้เราเปลี่ยนไหมแบบเปลี่ยนจากที่แบบเป็นคนขี้อายกลายเป็นคนแบบเออกล้าพูดกล้าแซวกล้าหยอดอะไรอย่างงี้ปะ
ผมว่าขึ้นอยู่กับแต่ละสถานการณ์และแต่ละงานดีกว่า อ่ะสมมุตินะถ้าเกิดเป็นงานแบบ ในฮอลล์ที่เป็นแบบคอนเสิร์ตของเรามีแค่คนของเราอย่างเงี้ยเราก็จะแบบสบายตัวหน่อยแต่ว่าพอเรามางานแบบเป็นอีเวนต์เปิดหรือได้แบบมีโอกาสเจอคนแบบ หลากหลายหรือแบบคนที่ผ่านไปผ่านมาก็จะมีเขินบ้าง ใช่ครับเป็นปกติแต่ว่า เราก็เห็นคนเขามีความสุขที่แบบเราเป็นคุณธีร์เราก็โอเคครับ happy เหมือนกันใช่ครับ
แล้วที่เขาบอกว่าปอนห้างแตกไปห้างไหนห้างนั้นแตกก็คือเป็นไงรู้สึก
โอ้ยจริงๆแล้วแบบ เรา fulfill ครับผมเราเราดีใจจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้คาดหวังหรอกว่าเวลาไปอีเวนต์แต่ละงานเนี่ยแบบคนจะมาหาเยอะแค่ไหนเพราะว่าคือเราแค่รู้สึกว่าเราเราเข้ามาทั้งทีเราแค่อยากแบบมอบความความสุขให้พวกเขาอย่างทั่วถึงอะไรเงี้ยอย่างแบบวันนี้มาคนก็เยอะมากๆเหมือนกันก็ happy มากๆครับมัน fulfill คือแบบจะบอกว่าออกอีเวนต์กี่รอบก็ตื่นเต้นทุกรอบจริงๆ
ทุกวันนี้
ใช่
คนเรียกคุณว่าคุณธีร์จะ
จริง จริง
ใช่ไหม
ครับก็คือแบบเวลาแบบ ไป ตลาดแถวบ้านเนี่ยคือบ้านเราอยู่ค่อนข้างไกลใช่ไหมก็มีคนทักนะครับผมว่าแบบว่าเอ้ยคุณธีร์คุณธีร์อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ใช่ก็ก็ดีใจครับผมดีใจที่อ่าทุกคนรักคุณธีร์ <laughs> ครับผม อืม
แล้วเขินไหมเวลาที่แบบว่าเราเป็นคุณธีร์คนก็จะบอกว่าเออ ปอนต้องเบียวมากๆเลยนะ
โอ้ยเขินครับเขินทุกรอบเลยแต่ว่า มันแบบความเขินมันมีมันมีความรู้สึกที่แบบ รู้ว่าคนที่เห็นหรือแบบเห็นเราเป็นคุณธีร์อย่างเงี้ยเขาจะมีความสุขอะไรเงี้ยเราก็ทำได้ ใช่ครับใช่
มีสติหน่อยคุณธีร์ทำเป็น masterpiece ของปอน
จริงๆแล้วก็เป็นหนึ่งในผลงานที่ผมรู้สึกว่าเป็นผลงานที่ภาคภูมิใจแล้วกันเพราะว่าคือเราก็มีโอกาสได้ทำหลายอย่างหลายแนวแล้วก็แค่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทำให้ เหมือนกับคนดูมีความสุข มากกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงเราก็ยังมีผลงานอีกมากมายเรื่องเก่าๆอะไรเงี้ยจริงๆไม่ว่าจะเป็นปลาบนฟ้าเพื่อนายแค่หนึ่งเดียว วี อาร์ หรือ Leap Day อะไรเงี้ยผมรู้สึกภูมิใจกับทุกผลงานที่ผมได้ทำนะแต่ว่าแค่คุณธีร์มันเป็นอะไรที่แบบแปลกใหม่แล้วกันเป็นสไตล์แบบใหม่ๆที่เราได้ลองรับบทแล้วเรารู้สึกเราชอบแหละ
เป็นตัวตนปอนกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยเอาจริงๆอยากรู้ว่า
ใช่ครับ จริงๆก็ เออ
คือทุกคนพูดบอกว่าเป็นเป็นตัวปอนเป็นตัวปอนอ่ะเราอยากรู้ว่าปอนอ่ะคิดว่าเป็นตัวเนี่ยพอออกมาแล้ว
ผมรู้สึกว่าผมมีความสุขที่ได้เป็นคุณธีร์ดีกว่าคือถามว่ามันมีความคล้ายไหมก็ถ้าเกิดอ่าคนดูทั่วไปคิดว่าคล้ายผมก็ผมก็โอเคนะแต่ว่าคือในตอนที่เราถ่ายทำหรือตอนเราเล่นเป็นคุณธีร์อย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าผมแบบ มีความสุขในทุกๆซีนที่ผมเล่นแล้วกัน
ความเบียวอ่ะกี่เปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ ความเบียวผมว่าต้องต้องใช้เยอะนะต้องต้องกล้าเบียวอ่ะเพราะว่า คือแบบ เวลาเราถ่ายทำใช่ไหมมันจะมีแค่แบบคนนิดเดียวไงเราไม่ได้มาเล่นแบบแล้วมีคนดูเยอะอะไรเงี้ยเพราะว่ามันจะมีแค่ทีมงานทีมกล้องทีมไฟผู้กำกับอะไรเงี้ยโอ้ยผมจัดเต็มเลยครับ เรารู้รู้เลยว่าซีนเนี้ย
วันนี้ที่คุณออกงานที่คุณเป็นนี่คือ คือการแสดงเหรอ
ผมไม่รู้ว่า ผมทำไปเป็นธรรมชาติแล้วหรือเปล่าหรือว่า หรือว่า ยังไม่ได้เป็นคุณธีร์ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าในในตอนถ่ายทำอะไรเงี้ยเรารู้สึกแค่ว่า ถ้าเกิดคนได้รับสารไปแบบเนี้ยทุกคนน่าจะมีความสุข
อืม
ใช่แล้วก็พอผลลัพธ์ออกมาก็ happy มากๆเพราะว่า แบบผู้ชมทางบ้านดูมีความสุขแล้วก็เป็นซีรีส์คลายเครียดส่งท้ายปีได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่
สรุปร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่ะ
สรุปเป็นคุณธีร์ร้อยเปอร์เซ็นต์
สรุปร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็ถ้าเกิดเป็นยังไงก็เป็นได้ครับผมคุณธีร์ตอนนี้คนเขาก็เรียกเราคุณธีร์อยู่แล้ว
ต่อไปก็คือมีสติหน่อยคุณปอนอย่างเงี้ยเหรอ
แต่ก็ happy นะ เป็น มีสติแล้วคุณธีร์ดีกว่า
เออ
อ่ะ part งานแสดงก็ปัง
ครับผม
part ศิลปินก็เลิศ
เออ
อุ้ยใช่ครับ
สามวันที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะคุณสภาพ
อุ้ยบอกเลยว่าสามวันที่ผ่านมาคือ กดดันมากนะเพราะว่าคือด้วยความที่มันเป็นครั้งแรกของของทาง RISER ด้วยที่ได้จัดคอนเสิร์ตเนี่ยเป็นอีกรูปแบบหนึ่งเป็นเหมือนแบบ ความคาดหวังในการที่เราจะทำสิ่งนี้มันสูงขึ้นไงเพราะว่าโดยปกติผมเป็นคนชอบชอบเต้นชอบ perform อยู่แล้วอะไรเงี้ยอย่างเวลาเราขึ้น แอล โอ แอล หรือเราขึ้นคอนเสิร์ตของเราเองเนี่ยมันก็จะเป็น feel เหมือนแบบ มันก็เป็น feel entertain joy ๆให้ทุกคนมีความสุขอะไรเงี้ยแต่ว่าครั้งนี้มันคือแบบ ต้อง entertain ให้ทุกคนมีความสุขและ skill ก็ต้องมีด้วยอะไรแบบเนี้ยคือแบบพลาดไม่ได้อะครับใช่
เพราะเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ มันแบบต้องโชว์ทุกอย่างให้มันไปด้วยกันเออ
จริง ตอนที่เราขึ้นกับแจสเปอร์ใช่ไหมตอนแรกคือผมก็คุยกับเพื่อนว่าเฮ้ย ชิวๆชิวๆไม่ต้องตื่นเต้น แต่ว่าพอวันที่สองอ่ะคือเราลงมาจากข้างบนแล้ว ใจสั่นขาสั่นเพราะว่าตื่นเต้นมากๆเลยครับผมใช่
คือวันแรกความตื่นเต้นน้อยกว่าวันที่สองใช่ปะ
อุ้ยตื่นเต้นพอๆกันสามวันเลย แต่มันคนละแบบวันแรกมันจะมีความแบบ พะวงเรื่องเรื่องท่าเต้นมากกว่าเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกไงที่เราขึ้นแบบยิ่งใหญ่จริง ๆ แล้วแบบเราค่อนข้างคาดหวังเหมือนกันว่าเราอยากจะให้ภาพของวงอ่ะมันออกมาแล้วก็ดูพร้อมกันที่สุดเพราะด้วยความที่เราคิวค่อนข้างยากไงเราก็ไม่ค่อยมีโอกาสได้ซ้อมรวมกันเท่าไหร่แต่ว่าทุกคนก็ต่างคนต่างทำการบ้านแล้วก็วันที่เรา run run through หรือว่าวันที่เราซ้อมวันสุดท้ายเราก็จะมาแบบเก็บลายแล้วก็ทวนท่ากันค่อนข้างเยอะ
เพราะหลายคนค่อนข้างเป็นห่วงแจสเปอร์ไง
ใช่ครับ
ก่อนก่อนหน้าโชว์ทุกคนเอ๊ะแจสเปอร์จะยังไงเนี่ยเพราะคิวก็
คิวงานว่ายากคิวซ้อมก็ไม่เบา
เออ
ผมก็ห่วงเหมือนกันครับผมใช่แต่ว่า จริง ๆ แล้วต้องขอบคุณแบบ เพื่อนๆพี่ๆศิลปินทุกคนนะรวมถึงแบบไม่ว่าจะเป็นอ่าอย่างถ้ามี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะศิลปินที่เป็นกลุ่มก็จะมี LYKN Cover FELIZZ คือผมรู้สึกว่าทุกวงเก่งกันมากเลย โดยเฉพาะน้องๆ LYKN คือถึงแม้ว่าน้องๆเขาจะอายุน้อยอ่ะแต่ว่าเขามากประสบการณ์จริงๆนะคือแบบเวลาเราเห็นน้องเขาโชว์น้องเขาแสดงอย่างเงี้ยคือรู้สึกเลยว่า อุ้ยน้องเขาเก่งจริงๆอ่ะเราก็ไปถามนะครับผมถามถามน้องนัท น้องนัทว่าแบบเออเนี่ยเก่งอ่ะแบบเต้นไม่เหนื่อยหรอเพราะว่าเห็นน้องเขาหวดเอาหวดเอาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องซึมซับประสบการณ์ใช่ไม่ว่าจะเป็น cover กับ FELIZZ ผมรู้สึกว่า ทุกคนก็ให้คำแนะนำกันได้ดีมากๆครับผมใช่
อืมก็คือแบบเป็นสามวันที่ happy มาก
happy มากครับผม fulfill มากๆจริงๆเพราะว่า คือแบบเป็นครั้งแรกเลยมั้งที่จัดสเกลใหญ่ของค่ายจริง ๆ แล้วจัด สาม วันอะไรเงี้ย ใช่ที่ Impact นะ เพราะว่ามันแบบ คือกดดันนะเพราะว่าผมว่าศิลปินทุกคนไม่ว่าจะเป็นตัวผมเองหรือว่าพี่ๆอ่ะ ทุกคนเขาแบบเขาค่อนข้างคาดหวังแล้วว่าอยากจะทำให้ดีที่สุดอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
คือ
มีเพื่อนๆต่างประเทศ
เรา
ครับ
มาดู
น้องข้าวน้องข้าวน้องข้าว
น้องข้าวอ๋อใช่ครับผมน้องข้าวมา
แล้วคือเราก็โชว์
น้องข้าวมา
โชว์เพลงเกาหลีด้วย
เพลงเกาหลีให้เขาดู
เออ
ใช่ครับโอ้จริง ๆ แล้วคือ ตื่นเต้นมากเลยนะ เพราะว่าเราเราร้องเพลง Fantastic Baby ตอนจบใช่ไหมก็ ซ้อมกันนานอยู่ครับ เพราะว่าเรามันมันเป็นแบบ สักมันใหญ่ไงพอมันใหญ่เราอยากให้มันดูพร้อมกัน แล้วก็เห็นว่าน้องข้าวมาดูด้วยก็ต้องขอบคุณมากจริง ๆ ก็มีโอกาสได้เจอครับผมใช่เหมือนรูปที่เพิ่งปล่อยไปก็น่ารักมากๆครับ คือน้องข้าวทุกคนคือแบบ น่ารักจริงๆ
อืม
โชทาโร่นี่คือแบบออร่ามากๆทุกคนออร่ามากๆ ใช่ครับผมคือบอกเลยว่าทุกคน nice แล้วก็ใจดีมากๆจริงๆครับผม
เสียงชื่นชมโชว์นี้เยอะเหมือนกันนะ
ชื่นชมโชว์นี้อุ้ยก็ดีใจครับผมคือแบบ เป็นเพลงที่ผมซ้อมน้อยสุดเลยนะ Fantastic Baby อ่ะ แบบคือกดดันมากอะไรครับ
อยู่ในสายเลือด อยู่ในสายเลือด
ไม่ได้อยู่ในสายเลือดครับ คือผมแบบก็ปรึกษาแบบคนอื่นๆนี่แหละว่าแบบว่าเฮ้ยแบบอยากทำให้ดี เพราะว่าแบบมีคนมาดูเยอะแล้วมันเป็นครั้งแรกของ RISER ด้วยไงเราก็เลยแบบ คาดหวังว่าเฮ้ยเราต้องทำให้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
เราก็ดูกลมกลืนกับน้องๆมากเลยนะก็ดูไม่ออกเลยว่าเป็นพี่ปอน
แล้วเรา joy มากมันถึงขั้นอุทานมีการแพ้ถึงในหัวแบบพูดขึ้นมาสนุกจังวะนี่มันยังไง
กับกับน้องๆใช่ไหมกับเต้นกับน้องๆดูสมัยอุ้ยจริงๆก็ happy นะเพราะว่า คือเมื่อก่อนเนี่ยเราจะเป็นสายแบบต่อต้านโพแม่ใช่ไหมแต่ว่าวันนี้คือเรารู้สึกว่าเรายี่สิบห้าแล้วอ่ะ คือผมเข้ามาที่นี่แต่สิบเก้าตอนนี้ผมยี่สิบห้าผมรู้สึกว่าอุ้ยเราก็เริ่มจะอายุแก่ขึ้นแล้วนะอะไรเงี้ยเราก็เออแบบถ้าเรายังดูเด็กในสายตาคนอื่นอยู่เราก็ happy
อ่า วันนี้มาเปิดรับโคแม่
ใช่ครับใช่ครับก็ตอนนี้คือเปิดรับสมัครทุกคนแล้วครับอยากเป็นอะไรก็เป็นขอให้แค่อยู่นี่มีความสุขก็พอจริงๆใช่ครับ
ฝากงานตรุษจีนเดอะมอลล์
ได้ครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับผมงานตรุษจีนนะครับผม The Mall Life Store นะครับผมก็มีของมากมายแล้วก็มีกิจกรรมมากมายให้ทุกคนได้แบบ มาเล่นหรือมาซื้อกันนะครับผมเต็มไปหมดเลยก็วันนี้จนถึงวันที่ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ใช่ครับ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ปี หกเก้า นะครับผมยังไงก็เชื่อว่าทุกคนน่าจะ happy กับเทศกาลนี้อยู่แล้วก็อยากจะให้ทุกคนมาช้อปปิ้งกันที่ The Mall เยอะนะครับ
อวยพรจากกัน
Thank you ขอบคุณครับ ซินเจียยู่อี่ ซินี่หัวใช้นะครับทุกคน
ไม่มีอ่างเปาตัวต่อไกด์
อังเปาตัวตัวไก่
โอเคขอบคุณค่ะ กดกี่โมงเนี่ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ๆมากๆ